ครับวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Beyblade X นี่นะครับ ผมได้ตัวใหม่มา Blizzard Aero ตัวนี้โหด แต่เป็นสีเหลือง แทนที่จะนี่ตัวเก่าของผมนะครับ มาเราจะมาเล่นกันเลย วันนี้ผมจะไม่เล่น Unicorn Sting นะครับ อุ้ย โอเคครับ <coughs> ข้างชุดเดียวเหมือนเดิมนะครับ ขอรอแป๊บหนึ่งนะครับ มาตัวแรก เป็น ปีศาจแอโร่สีเหลือง สู้กับ Phoenix Wing มานะครับ เฮ้ยโอ้ยชับโจกีแก้วครับ ขอโทษนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับปีศาจแอโร่สีเหลืองครับที่ 2 1 go เอา Phoenix Wing แตกไปแล้วนะครับ ดีๆก็พังเฉย นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เสียงรบกวนข้างนอกจะมีเสียงหน่อยนะครับ นี่นะครับ ต่อไปเป็นปีศาจแอโร่สีเหลืองสู้กับ เลออนคอ มานะครับ มาแล้วนะครับ ต่อไปปีศาจแอโร่สีเหลืองสู้กับดานซอดแบ็กนะครับ ไปเลย ดานซอดแบ็ก เอาช็อตสวยๆมาหน่อย สนุกนะครับ เดี๋ยวผมมาแล้วนะครับ ขอเปลี่ยน ร้านเช็ดแป๊บนะครับ ผมกลับมาแล้วนะครับ <sighs> จากแอโร่ สู้กับ Phoenix Wing นะครับ ไปเลย กระแทกแรงมาก โอ้ยยา ต่อไปนะครับ Wizard Arrow สู้กับ Wizard Arrow นะครับ ทำไม Wizard Arrow ตัวนี้มันจริงจัง ดูกันนะครับหมุนนานกับหมุนนานครับ แพ้ ปีศาจแอโร่สีแดงแพ้นะครับ ไปปีศาจแอโร่สีเหลืองสู้กับเลออนคอนะครับ สู้กันอีกรอบหนึ่งนะครับ วู้ เข้ามาชนกันเลย ว้าวว้าวว้าวชนกันเลย จ้าอย่างนั้นครับ ต่อไป Wizard Arrow สีเหลืองสู้กับ เฮลไซนะครับ เฮลไซ อ้าว หลุดเองเลย ขอเริ่มใหม่นะครับเพราะว่ามันพุ่งเข้าไปหลุดเองเลยครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แพ้ <laughs> ต่อไปสู้กับ Phoenix Wing อีกรอบหนึ่งนะครับ <laughs> สู้ไปเลยแล้วครับ คนมันโหดมากเลยนะครับ จอยชนะเฉยเลยนะ น่าตึงเลยครับ ไปสู้กับเลออนคออีกรอบหนึ่งนะครับ อ้าว สู้กับปีศาจแอโร่อีกตัวหนึ่งนะครับ Phoenix Wing ด้วยนะครับ การซ้อนด้วย ลงไปทั้งหมดเลย ไปเลยแตกหนึ่งนะครับ มีคอนสติงด้วยครับ โอ้ย เกม จบ เดี๋ยวผมพาไปเดินเล่นก่อนนะครับ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับ นี่ บ้านผม ผมจะพาไปรีวิวบ้านนะครับ มีแมวนอนอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ โอ้ย อะไรนี่เป็นห้องนอนแม่ผมนะครับ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งกินปีโป้อยู่นี่นะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดไป ก็ขอโทษนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ บอกผมมาได้นะครับ เพราะว่าผมเป็นยูทูบเบอร์รุ่นใหม่ บ๊ายบาย ไปละ ติ้งหนอง